สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 23 พฤษภาคม 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,376.09 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,414.25 และมีการย่อตัวต่ำสุดถึงบริเวณ 1,355.38 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,369.29 อ่อนตัวลงประมาณ 6.15 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำวันนี้แกว่งตัวผันผวนเนื่องจากนายเบน เบอร์นันเก้ประธานธนาคารกลางเฟดอาจจะมีการตัดสินใจปรับลดวงเงินในมาตรการการเข้าซื้อตราสารหนี้ในอัตรา 8.5 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือน ตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE ในการประชุมครั้งต่อไปครั้งใดครั้งหนึ่งอีกไม่กี่ครั้งข้างหน้า หากเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มที่จะรักษาแรงผลักดันต่อไปได้ ขณะเดียวกันเฟดได้มีการเปิดเผยรายงานการประชุมกำหนดนโยบายการเงินหรือว่า FOMC เมื่อวันที่ 30 เมษายนและ 1 พฤษภาคม โดยรายงานดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าเฟดยังคงตั้งเงื่อนไขในระดับสูงในการชะลอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ รายงานการประชุมดังกล่าวเปิดเผยว่าผู้เข้าร่วมประชุมหลายคน ระบุว่าความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องในตลาดแรงงาน และความเชื่อมั่นที่เพิ่มสูงขึ้นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐในอนาคต หรือความเสี่ยงในช่วงขาลงที่บรรเทาเบาบางลง เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นก่อนที่เฟดจะชะลออัตรา เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนที่เฟดจะชะลออัตราการเข้าซื้อตราสารหนี้ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการขายทองคำออกมา 3.01 ตัน มีการถือครองทองคำณระดับ 1,020.07 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการขายโลหะเงินออกมา 175.68 ตัน มีการถือครองโลหะเงินณระดับ 1022.95 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 22.32 อ่อนตัวลง 0.06 ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กปิดตลาดไปณระดับ 95.55 อ่อนตัวลง 0.73 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.2852 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.2852 อ่อนตัวลง 0.0053 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 83.762 แข็งค่าขึ้น 0.026 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ นายเบน เบอร์นันเก้ ประธานธนาคารกลางเฟดวันนี้ยังมีการแถลงต่อสภาคองเกรส โดยยังคงเดินหน้าใช้มาตรการผ่อนคลายทางด้านการเงินต่อ โดยอ้างถึงปัจจัยรวมถึงตลาดแรงงานที่อยู่ในภาวะซบเซา ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำดีดตัวในช่วงแรก โดยเขาให้เหตุผลว่าสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนโยบายการเงินที่เป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันประธานเฟดกล่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงได้รับผลกระทบจากอัตราการว่างงานที่อยู่ในระดับสูง และมาตรการการลดการใช้จ่ายของภาครัฐบาล ดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยหรือการลดการใช้จ่าย หรือการลดการซื้อสินทรัพย์เร็วเกินไปอาจเป็นอันตรายต่อการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจ แต่อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำมีการย่อตัวในตอนหลัง เนื่องจากนายเบน เบอร์นันเก้ระบุว่าเฟดอาจจะตัดสินใจ ลดอัตราการซื้อพันธบัตรในการประชุมครั้งต่อๆไป หากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจดำเนินต่อไปได้ ขณะที่วันนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดลบลงหลังจากเฟดลดการซื้อ อาจจะมีการลดการซื้อพันธบัตร ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลงโดยดัชนี S&P 500 ปรับตัวลดลงมากที่สุดในรอบ 3 สัปดาห์ หลังจากรายงานการประชุมล่าสุดของธนาคารกลางเฟดบ่งชี้ว่าเจ้าหน้าที่เฟดบางรายเปิดโอกาสสำหรับการปรับลดการซื้อพันธบัตรลงอย่างเร็วที่สุด โดยดัชนีอุตสาหกรรมเฉลี่ยดาวโจนส์ลบ 80.41 จุด หรือว่า 0.52% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวลดลง 13.81 จุด หรือว่า 0.83% ดัชนี NASDAQ ปรับตัวลดลง 38.82 จุด หรือ 1.11% การซื้อขายของตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้เป็นไปอย่างผันผวน ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 มีการปรับขึ้นมากกว่า 1% ในช่วงการซื้อขายเมื่อช่วงเปิดตลาด แต่ร่วงลงในเวลาต่อมาอย่างมากมากกว่า 1% ในการซื้อขายช่วงท้ายตลาด ขณะที่รายงานการประชุมของนายเบน เบอร์นันเก้ ยังคงยืนยันว่าเฟดอาจมีแนวโน้มที่ยังคงจะชะลอมาตรการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หากแนวโน้มเศรษฐกิจมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ราคาทองคำวันนี้ยังถูกกดดันจากราคาน้ำมันดิบที่ร่วงลง ราคาน้ำมันดิบตลาดสหรัฐร่วงลงจากสต็อกเบนซินพุ่งเกินคาด นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบยังร่วงลงในท้ายตลาดหลังจากรายงานการประชุมของธนาคารกลางเฟดกดดันตลาด และตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลง ประธานบริษัท Exxon Futures กล่าวว่า ผู้ว่าการเฟดราว 2-3 คนหารือกันในเรื่องการยุติมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE ในเดือนมิถุนายน และเขากล่าวเสริมว่า ถ้าหากตลาดเผชิญกับความไม่แน่นอน นักลงทุนต้องขายทำกำไรเมื่อราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น และถ้าหากเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวลงในอนาคต อุปสงค์ในน้ำมันดิบก็จะชะลอลงไปด้วย ขณะที่วันนี้สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงาน หรือว่า EIA ของสหรัฐ เปิดเผยสต็อกน้ำมันสหรัฐประจำสัปดาห์ โดยสต็อกน้ำมันดิบลดลง 338,000 บาร์เรล สต็อกน้ำมันกลั่นลดลง 1.05 ล้านบาร์เรล และสต็อกน้ำมันเบนซินพุ่งขึ้น 3.02 ล้านบาร์เรล สู่ระดับ 220.7 ล้านบาร์เรล สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,350 1,337 และ 1,320 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,376 1,390 และ 1,408 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน วันนี้ราคาทองคำขยับใกล้แนวต้านระดับ 1,420 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ไม่สามารถยืนได้จึงเกิดแรงขายทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ราคาหลุดโซนแนวรับระดับ 1,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมา ส่งผลให้ราคาทองคำเผชิญกับแรงขาย หากวันนี้ แนะนำนักลงทุนจับตาโซนแนวรับระดับ 1,350 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคายังหลุดโซนแนวรับดังกล่าว ราคาจะย่อตัวลงต่อถึงโซนแนวรับระดับ 1,337 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยนักลงทุนที่ต้องการรอเข้าซื้อแนะนำให้รอดูการตั้งฐานของราคาทองคำบริเวณแนวรับ ขณะที่นักลงทุนที่มีการถือครองทองคำไว้ เมื่อราคามีการดีดตัวขึ้นและยังไม่สามารถผ่านโซนแนวต้านได้ อาจจะมีการทยอยแบ่งขายทองคำตามแนวต้านต่างๆ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ